สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่ไม่อยากพลาดข้อแนะนำดีๆในการฝึกฝนการเล่นดนตรีเล่นกีตาร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตาม YouTube ช่องนี้ไว้เลยนะฮะทุกคนครับเคยได้ยินคำว่าคอร์ดนอก คอร์ดกลาง คอร์ดในบ้างไหมฮะ มันเป็นความทรงจำของผมในวัยเด็กนะครับที่ฝึกฝนเล่นกีตาร์มาก็ร่วมๆ20 ปีมาแล้วเนี่ย ผมก็จะได้ยินคำคำนั้นแต่มันจะอยู่ต่างจังหวัดผมไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆที่อยู่ทาง เมืองใหญ่ๆนะครับอยู่กรุงเทพอยู่ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นไหมแต่ส่วนผม เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ภาคอีสานนะครับตอนวัยเด็กเนี่ยก็ จะได้ยินเขาคุยกันว่าเฮ้ย คนที่เล่นคอร์ดกลางได้คนที่เล่นคอร์ดในได้เนี่ยมันเทพว่ะมันจับยากกว่าคอร์ดนอกนะเว้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังใช้คำนี้กันอยู่ไหมไอ้เจ้าคอร์ดนอกคอร์ดในเนี่ยไอ้คอร์ดกลางนี่ไม่เท่าไหร่ครับคอร์ดกลางเนี่ยแต่นอกกับในเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะพอมีอยู่ใช่ไหมฮะ <coughs> ความจริงนิยามของมันก็คือตรงตัวนั่นแหละคอร์ดนอกก็คือคอร์ดที่จับอยู่บริเวณ fret นอกๆคำว่า fret นอกๆก็เป็น fret ที่ประมาณ fret ที่3 2 1 ขึ้นไปนะฮะ คอร์ดที่มีสายเปิดผสมด้วยนั่นแหละฮะที่เราเรียกกันว่าคอร์ดนอก นะครับเผื่อบางคนบางท่านอาจจะงงแต่ถ้าบางท่านทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ อย่าง คอร์ด C อย่างนี้ การจับ C แบบนี้ก็ถือเป็นการจับคอร์ด C คอร์ดนอก คือมันคงจะไปอธิบายแบบเป็นภาษาวิชาการภาษาแบบเป็นการเป็นงานไม่ได้อะฮะผมเข้าใจว่ามันเป็นภาษาบ้านๆนะครับถ้าเรียกกันว่าคอร์ดนอกคอร์ดในอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นคอร์ด C ก็จับแบบนี้ อันนี้ก็คอร์ด C คอร์ดนอก ซึ่งมันก็จะผสมไปด้วยสายเปิดสายเปิดก็คือสายที่ไม่ต้องกดนิ้วใดๆลงไปดังนั้นคอร์ด C เราจับเรากดนิ้วแค่3จุดใช่ไหมก็คือสาย5 fret ที่3ตรงนี้ แล้วก็สาย4 fret ที่2แล้วก็สาย2 fret ที่1ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เล่นลงไปเลยนะครับ ดีดลงไปทั้งหมดเลยบางทีก็พยายามอย่าดีดโดนสาย6ได้ก็จะดีนะครับ <coughs> ซึ่งเอกลักษณ์ของเจ้าคอร์ดนอกเนี่ย นอกจากมันจะจับง่ายกว่าคอร์ดในอยู่แล้ว มันก็จะมีความกังวานของเสียงที่เยอะกว่ากังวานเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีสายเปิดไงฮะสายเปิดเนี่ยมันไม่ได้กดนิ้วลงไปดังนั้นเวลาที่โดน pick ดีดลงไปหรือว่าโดนนิ้วดีดลงไปเนี่ย มันจะมีความสดใสของเสียง ที่มากกว่าการถูกดีดด้วยการกดสายครับ นะเห็นไหม ง่ายๆอย่างผมเล่นโน้ตตัวเนี้ย โน้ต E เนี่ย แล้วผมก็จะเล่นโน้ต E เหมือนกันแต่วิธีการกดนิ้ว มันก็จะมี character ที่มันต่างกันอยู่นะครับมันจะเขาเรียกว่ามันจะมี reverb ในตัวผมไม่รู้จะอธิบายเป็นภาษาวิชาการอย่างไรนะฮะมันจะมีความก้องกังวานที่เป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นสายเปิดนะ นี่คือคอร์ด C ครับ แล้ว คอร์ดในล่ะคอร์ดในก็คือคอร์ดทาบนิ้วนั่นเองนะฮะถ้าอธิบายเป็นภาษาวิชาการจริงๆอาจจะตรงตัวที่สุดคือคอร์ดทาบนิ้ว ก็คือคำว่าทาบนิ้วเนี่ย มันคือนิ้วชี้นิ้วเดียวนะฮะในการทาบลงไปอย่างคอร์ด C คืออย่างนี้ เพื่อนๆจับคอร์ด F เป็นใช่ไหมครับคอร์ด F จับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ คอร์ด C ก็คือเลื่อนลงไป fret ที่8ก็คือเอาง่ายๆว่า F F sharp G G sharp A A sharp B แล้วก็ C เนี่ยมันมาตรง fret ที่8พอดีก็จับฟอร์ม F ไปเลย นี่ครับนี่ก็คือ C จะสังเกตดูว่าเสียงเนี่ยจะมีความกระชับ คือจะมีความทึบขึ้นข้อแรกที่มันต่างกันนะฮะจะมีความทึบ นะฮะความใสกังวานจะหายไปนิดนึงคือหายไปจนสังเกตได้นะครับแต่ก็มันก็ไม่มากไม่มายหรอก คือหลับตาฟังเนี่ยก็รู้นะฮะว่าจับคอร์ด C แบบไหนระหว่าง C นอก หรือว่า C ใน แม้ว่ามันจะเป็นระดับเสียงโดยรวมก็คือระดับคีย์เสียงเดียวกันก็ตามนะครับ เป็นประมาณนั้นความกระชับมันจะมี ดังนั้นมันก็เลยถูกยกให้เป็นว่าให้คนจับคอร์ดทาบนิ้วได้หมายถึงว่าสมัยที่หัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับรวมทั้งทุกวันนี้ก็ตามเราก็จะแข่งกันกับเพื่อนในเมื่อก่อนนะฮะหัดเล่นกีตาร์มา 4-5 คนพร้อมกันเฮ้ยแกจับคอร์ดทาบนิ้วคอร์ดในแกจับคอร์ดในได้หรือยังวะได้กี่คอร์ดแล้วอะไรเงี้ยอย่างว่าทางคอร์ดเป็น A minor A เป็น I เป็น C เป็น A minor เป็น D minor เป็น G ถ้าจับคอร์ดในก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะแบบโอ้โหหมอนี่ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยเยี่ยมเลย มาเล่นคอร์ดทาบนิ้วได้เลยวะเนี่ยคือคอร์ดทาบนิ้วมันใช้กำลังเยอะแล้วมันต้องใช้ทุกนิ้วในการเล่นใช่ไหม อย่างคอร์ด C ปกติเนี่ยนิ้วก้อยก็จะว่างนะแต่ว่าจับแบบนี้ก็กลายว่านิ้วก้อยไม่ว่างแล้ว ใช่ไหมจะต้องจับให้มันหมดทุกคอร์ดคอร์ด D minor เคยจับแบบนี้ก็แบบใส่แบบนี้อ่ะ คอร์ด G เคยมาแบบนี้ก็มาใส่แบบนี้แทน นะครับ ดังนั้นก็เลยถูกยกระดับไป ไม่ธรรมดานะถ้าจับคอร์ดในได้เนี่ยนะฮะนั่นคือคอร์ดทาบนิ้ว ทีนี้ รูปแบบการใช้งานแหละครับมันจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างมันก็ มีความแตกต่างด้านโทนเสียงที่เด่นชัดนะครับตรงนี้ทุกคนก็ต้องทราบกันเป็นข้อแรกอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่า คอร์ดที่เป็นคอร์ดนอกเนี่ย นะฮะก็จะมีความใสสว่างความแบบว่าเสียงมันออกมาแบบว่าใสกังวานกว่าเสียงดังกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าอยากได้ความกระชับโดยเฉพาะ คนที่อยากจะเล่นด้วยจังหวะการดีดแบบเร็วๆหรือว่าการดีดให้มันมี จังหวะชั้นเชิงของมือขวาอย่างเช่นว่า อันนี้เห็นไหมว่าจะเพิ่มการหยุดเพิ่มการอุดสาย นี่เป็นเทคนิคของมือขวานี่ คอร์ดในหรือว่าคอร์ดทาบนิ้วเนี่ย จะโดดเด่นกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นคอร์ดนอกเนี่ยจะเป็นโดดเด่นในเรื่องของเทคนิคมือซ้ายฮะ เทคนิคมือซ้ายก็อย่างเช่นว่าเพิ่มโน้ตเข้าไป นะฮะสามารถที่จะเพิ่มโน้ตลดโน้ตเข้าไปได้ ก็จะโดดเด่นในส่วนของมือซ้ายของเป็นคอร์ดนอกเพิ่มได้ถนัดกว่ามือขวาก็จะเป็นคอร์ดในเพิ่มได้ถนัดกว่านะทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันก็เป็นรสนิยมนะครับไม่ได้มีกฎเกณฑ์เขียนไว้นะฮะว่าอันนี้นอกดีกว่าในดีกว่านอกด้อยในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับแต่มันเป็นความเข้าใจของพวกเราเองว่าการที่เราทำสิ่งที่ยากกว่าซึ่งโดย basic ก็คือคอร์ดในหรือว่าคอร์ดทาบนี้จะจับยากกว่าทุกอย่างนั่นแหละก็ไม่ใช่แค่การเล่นกีตาร์อย่างเดียวถ้าเราทำสิ่งที่มันยากๆกว่าที่คนนั้นคนนี้เขายังทำไม่ได้เนี่ยเราหรือว่าคนคนนั้นก็จะถูกยกย่องนะครับว่าเฮ้ยนายเยี่ยมนะเว้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอเคครับนี่ก็คือเป็น เรื่องราวนะครับที่นำมาฝากทุกคนคอร์ดนอกคอร์ดในนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับนักกีตาร์มือใหม่กันเนาะ